ขอต้อนรับบรรดาชาวนักสะสม เหรียญกระสาบทั้งท่านหญิงท่านชายทุกคนทุกท่านเลยนะฮะ คลิปนี้ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณจะมาประกาศรับซื้อเหรียญ พระบรมรูปหล่อห้าตราแผ่นดิน ท่านผู้ชมว่าเหรียญหล่อห้าตราแผ่นดินนั้น ตั้งแต่รศ.95เนี่ยผลิตออกมาครั้งแรกนะฮะก็เป็นรูปแบบไม่มีรศ.อ่ะ เนี่ยท่านผู้ชมฮะรูปแบบไม่มีรศ.ผลิตออกมาเริ่มผลิตเนี่ยก็ตั้งแต่รศ.95 จนมาถึงรศ. 119 รวมอายุก็ราวๆสัก 23-24 ปี ฉะนั้น วงการนักสะสมก็ ประเมินกันมาว่าเป็นเหรียญที่ อยู่ในระบบหมุนเวียนค่อนข้างจะหลายปี แล้วก็น่าจะผลิตออกมาหลายครั้งนะฮะ ฉะนั้นเหรียญร.5ตราแผ่นดินแบบไม่มีรศ.เนี่ยยังหาพบเจอได้ง่ายถึงแม้ว่าจะผ่านมาถึงเป็นร้อยๆปีก็ตามฉะนั้นก็สันนิษฐานก็ผลิตออกมาเยอะมามากฉะนั้นวงการนักสะสมเนี่ยไม่นิยมซื้อขายในราคาแพงฮะเพราะยังพบเจอกันได้อยู่ถึงปัจจุบันวันนี้ อ่ะเนาะก็เอาง่ายๆเลยใครที่มีนะร.5ตราแผ่นดินแบบไม่มีรศ.เนี่ยเราเริ่มต้นกันที่400หลังจากนั้นราคาจะค่อยๆขยับขึ้นไปเรื่อยนี่ก็ขึ้นอยู่กับสภาพผิวของเหรียญท่านผู้ชมฮะเนาะ สภาพผิวของเหรียญ อาจจะเป็น450 500 550 600หรือต่อไปก็ว่ากันตามสภาพผิวของเหรียญแล้วก็ระหว่างผู้ซื้ออย่างป.ปลาแล้วก็ผู้ขายอย่างเจ้าของเหรียญอย่างท่านนั่นเองเนาะเอาง่ายๆเริ่มต้นที่400นะฮะนะเริ่มต้นที่400แบบไม่มีรศ.หลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะเรามาดูแบบมีรศ.นะฮะ แบบมีรศ.เนี่ยจะหาขึ้นมายากนิดนึงเราจะข้ามปี20ไปก่อนเนาะเพราะหาพบเจอยากมากราคาก็สูงมากท่านผู้ชมเรามาดูแบบมีรศ.ฮะ นี่คือเหรียญร.5ตราแผ่นดินรศ.121ถ้าเปรียบเทียบกับแบบไม่มีรศ.นะฮะระหว่างแบบไม่มีรศ.กับ121เนี่ย121จะหาพบเจอได้ยากกว่า แบบไม่มีรศ.นะฮะฉะนั้นอ่ะ121ฮะ เริ่มต้นราคารับซื้อที่เหรียญละ500เหรียญละ500ขึ้นไปเนาะแต่ถ้าหากสภาพผิวเหรียญของท่านเนี่ย ไม่มีขอบเลยเอาง่ายๆว่าสภาพแย่ดีกว่านะฮะราคาเนี่ยจะไม่ถึง500นะฮะจะไม่ถึง500ฟังป.ปลาบรรยายดีๆนะฮะ ถ้าหากสภาพแย่ราคาจะไม่ถึง500ป.ปลาเคยให้แอดมินรับมาเนี่ย ประเมิน250ก็ยังขายนะฮะเพราะว่าเจ้าของเหรียญนี้ท่านรู้เหรียญของท่านนั้นไม่อยู่ในขอบเขตของราคาที่ป.ปลารับซื้อบางทีก็300 350เนี่ยเจ้าของเหรียญก็ขายท่านผู้ชมฮะแต่ถ้าอยู่ในสภาพเนี่ยยังเห็นขอบ อ่ะความชัดของขอบยังมีอยู่แล้วก็ในผิวของเหรียญตัวของเหรียญยังเป็นสภาพอยู่ในระดับนี้ท่านผู้ชมก็น่าจะได้กันที่500นะฮะถ้าสวยกว่านี้คมชัดกว่านี้ไหลล่องรอยสนิมไม่แบบงามกว่านี้ดีกว่าเนาะสวยกว่านี้ <laughs> ก็สูงกว่า500เป็นอย่างแท้แน่นอนโอเคเนาะนี่คือรศ121นะ ท่านผู้ชมฮะคราวนี้มาดูอีกเหรียญหนึ่งก็เป็นปีรศ122ฮะ นี่ท่านผู้ชมฮะรศ122ไม่มั่นใจว่าเห็นไหมท่านผู้ชมรศ122เนี่ยก็ ตีราคาคร่าวๆเท่ากับ121แล้วท่านผู้ชมนะ แต่ถ้าหากสภาพผิวแย่อย่างปะปาเก่ามาข้างต้นนะฮะราคาก็จะไม่ถึงที่ปะปาตั้งไว้นะฮะเอาง่ายๆเลยว่า121 121กับ122เนี่ย เริ่มต้นราคารับซื้อที่เหรียญละ500 บาทเช่นเดียวกันแล้วท่านผู้ชมเนาะ ถ้าหากสภาพผิวแย่นะฮะไม่ว่าจะเป็นรอสอใดก็ตามเนาะราคาก็จะล่วงหล่นลงไปตามไปด้วย โอเคนะฮะคลิปนี้เนาะเดี๋ยวเรามาประกาศรับซื้อกันสั้นๆเดี๋ยวทำรายละเอียดซ้ำนิดนึงสำหรับ เหรียญละ5ตราแผ่นดินแบบไม่มีรอสอนะฮะปะป่ารับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ400หลังจากนั้นราคาจะเพิ่มสูงไปก็ขึ้นอยู่กับสภาพผิวของเหรียญ ต่อมาก็เป็นปีรศ121ฮะ121เรารับซื้อเริ่มต้นกันที่เหรียญละ500แล้วก็มา122อ่ะราคาเริ่มต้นก็เหรียญละ500เช่นเดียวกันเนาะสำหรับใครที่มีทั้ง 3 เหรียญนะฮะรูปแบบเหมือน3เหรียญนี้ก็สามารถนะฮะ ถ้าเก็บไปเยอะๆอยากจะแบ่งปันช่องของปะปาก็สามารถติดต่อเข้ามานะฮะเราขึ้นช่องทางการติดต่อก็คือ ID Line PA 112299 ไว้ทางหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเพราะหลายคนนั้นคอมเมนต์มาว่าจะติดต่อได้อย่างไรจะซื้อจะขายเหรียญฮะก็คือดูที่หน้าจอดูคลิปที่ท่านเห็นคลิปปะปาอยู่เนี่ยแล้วคุณดูหน้าจอแล้วก็ลอง พิมพ์นะพิมพ์มาเดี๋ยวจะให้น้องแอดมินก็เพิ่มเพื่อนให้ บางคนบางท่านเนี่ย อาจจะ สร้างไลน์ไม่เป็นก็แนะนำนะแนะนำให้เพื่อนบ้านให้ลูกให้หลานเนี่ยลองทำให้เพราะเด็กทุกวันเนี่ยจะเก่งนะฮะจะเก่งเนาะก็ลองดูนะฮะเพิ่มไลน์มานะเพิ่มไลน์มาเพิ่มเพื่อนมาเดี๋ยวเราก็ส่งรูปมาทางไลน์เราซื้อขายกันทางไลน์นะฮะ เราซื้อขายกันทางไลน์ฉะนั้นก็ ติดตามช่องของปะปานะฮะ ว่าปะปารับซื้อเหรียญอะไรกันบ้างอย่างคลิปนี้ปะปาก็มาประกาศรับซื้อเหรียญร5ตราแผ่นดิน เนาะแบบ ไม่มีรศ แล้วก็สำหรับคลิปนี้เนาะแบบไม่มีรศรศ121รศ122อ่ะราคาก็อย่างที่ปะปากล่าวข้างต้นไปโอเคเนาะท่านผู้ชมฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของปะปานะฮะเนาะเพื่อปะปาจะได้ เข้ามาทำคลิปให้กับ FC กับแฟนๆรายการได้ชมกันเนาะท่านผู้ชมฮะ แชร์ช่องปะปาออกไปด้วยนะฮะฝากแชร์ด้วยนะฮะนะจะได้มีอีกหลายคนหลายท่านนั้น เข้ามาติดตามช่องของปะปาเนาะเพื่อให้ช่องของปะปานั้นซื้อขายเหรียญเนาะช่องปะปา สู่หูสู่ตา FC ท่านอื่นมากๆเนี่ยก็เท่ากับว่าช่องปะปาก็ซื้อเข้าเหรียญซื้อเหรียญเข้าได้มากแล้วก็จำหน่ายขายเหรียญได้มากเพื่อให้ช่องปะปานั้นได้ยืนอยู่ได้อีกช่องหนึ่งโอเคนะฮะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ